แล้วอย่างที่เมื่อกี้ฮัทบอกเราเจอกันเราเคยเจอกันที่อื่นคือที่ไหนมั่งจำได้ปะ
ครับ อ๋อ
ครั้งแรก
ครั้งแรกเหรอครับอุบลฮะ
อุบลเราไปทำอะไรกันคะอยู่อุบลตอนนั้น
ไปแจกรถครับ
ไปแจกรถถูกต้อง
แจกรถแจกโอ้โหแจกโทรศัพท์อะไรเงี้ยเยอะแยะเลย
นี่ ใช่แล้วนะคะแล้วก็เดี๋ยวจะมีแจกแบบนั้นอย่างที่ฮัทเจอพี่ครั้งแรกตอนนั้นน่ะเดี๋ยวจะมีแจกวันที่4 เมษายน
แจกรถอะนะ
ถูกต้องแจกอีกกี่คันนะ5 คัน
ห้าคันรถเบนซ์หรือเปล่า
ใช่ อู้ ถ้าเป็นนี่ก็ตุ๊บค่าตัวไปก่อน <laughs> ฉะนั้นเดี๋ยวใครอยากจะได้เนี่ยเพียงแค่ซื้อสินค้าใน Global House หลักร้อยมีสิทธิ์ลุ้นเป็นล้านเลยนะแล้วก็มีครั้งที่แล้วเราก็เจอกันอีกกับการเปิดสาขาใหม่
อ๋อ ตราดนะครับ
จุกตากเปล่า จัน
จันทบุรีฮะ
ใช่ไหม เราเจอกันใช่ไหมคะส่วนสองหนุ่มนี้ไม่เคย
อ๋อ
เป็นครั้งแรกครับ
เจอกับ Global House เลยเป็นไงบ้างคะ
ผม ครับผมก็ดีใจครับดีใจที่ได้มาในวันนี้แล้วก็มาเจอชาวอุดรด้วยน่ารักมากๆครับ
ได้ยินมาว่าไม่เคยมาอุดรหรอ
เจนเคยมาหลายๆครั้งครับผมแต่ยังเพิ่งเคยมาที่
อ๋อ
Global House ครั้งแรกครับ
ค่ะคราวนี้พอเข้ามากับร้านค้าวัสดุก่อสร้างแบบ
อ๋อ
warehouse store ใหญ่ๆแบบนี้รู้สึกเป็นไงมั่ง
รู้สึกไงฮะ อยากจะขนกลับบ้านหมดเลยฮะไม่ใช่ เมื่อกี้คือนั่งอยู่ตรงนั้นก็คือเราเป็นที่นั่งก็คือเป็นโต๊ะกินข้าวพอดีแล้วก็คุยกับเพื่อนว่าโต๊ะสวยดีอะไรอย่าง
ค่ะ
อ่า
เงี้ยฮะก็คือเข้ามาที่นี่ดูถ้าจะมีครบทุกอย่าง
ค่ะ
แล้วก็ดูครบทุกอย่างจริงเพราะว่าเราดู
ใช่
แล้วนอกนั้นเมื่อกี้เห็นพิเศษคือมีภาษาไทยมีภาษาลาวด้วย
อ่า
ใช่เพราะว่าตอนนี้คืออยู่ติดใกล้ๆกับประเทศลาวใช่ไหมครับแล้วก็แปลกดีมีภาษาลาวอยู่ด้วย
อ๋อพี่เป็นลูกครึ่งใช่ไหม
ลูกครึ่งอะไรครับ
ลูกครึ่งลาว
เราไม่ใช่อ่ะเออ
อ๋อเหรอ เห็นบอกเป็นภาษาลาวผมอ่านไม่ออกอ่ะ
ฮะ
ไม่เรารู้ว่านี่คือภาษาลาว
อ๋อ
แต่เราแปลไม่ออก
ตอนแรกนึกว่าภาษา
ผ่านการเรียนหนังสือมา
อ๋อ
เขาเลยรู้เขาผ่านการเรียนหนังสือมาเธอเขาเลยรู้ว่าเป็นภาษาลาวคือเรามีทับศัพท์ภาษาลาวด้วยเพราะว่าอยู่อย่างที่น้องแคนบอกไง
ใช่ฮะอยู่ใกล้ประเทศลาว
ใกล้ประเทศเพื่อนบ้าน
ครับแล้วก็ที่สำคัญ
ใช่แล้วก็มีในสาขาที่นี่พิเศษด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะแล้วก็มีอีกหลากหลายสาขาที่อยู่ในโซนแถวตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนตรงนี้ก็จะมีด้วยเช่นกันเพราะว่าเขาก็สามารถข้ามมาที่ประเทศไทยแล้วมาซื้อสินค้าเนี่ยได้เยอะมากและอุดรเนี่ยเรามี2
ครับ อืม
สาขาแล้วนะ
โอ
อืม
้
ใช่ตรงเนี้ยวันนี้ครบรอบ10
อ๋อ
ปี
ครับ
ครับ
แต่ปีที่แล้วมีเปิดตรงบ้านตากนะคะคราวนี้เราพูดถึงเรื่องของ Global House อยากจะถาม3หนุ่มว่าถ้าอยากจะแต่งบ้าน ซื้อบ้านแต่งบ้านสร้างบ้านมียังมีเรือนหอเป็นของตัวเองยัง
ยังครับยังพี่รอพี่อยู่
เรือนหอยังครับพี่
พี่มีบ้านเป็นของตัวเองแล้ว
อ๋อไปอยู่ด้วยนะ
เออ
มาอยู่กับพี่ได้พี่ยินดี มียังซื้อบ้านหรือว่ามีวางแผนอยากจะ
มีครับผมก็อยู่ในช่วงของการตกแต่งอยู่
อ๋อเหรอ
เหมือนกันเลยอันนี้เลย
ซื้ออะไรบ้านหรือคอนโด
เป็นทาวน์โฮมครับผมเป็นทาวน์โฮมมาก็เราก็ตกแต่งไปเรื่อยๆเล็กๆน้อยๆก็วันนี้ก็คงจะ
ค่ะ
ได้กลับไปหลายๆชิ้น
อันนี้คือบอกไงว่าเดี๋ยวเขาจะให้ฟรีกลับไปหลายๆ
สปายกันน่ะ
ใช่ใช่ที่คุณพ่อเทาจะให้ผมกลับไปนะ
ชิ้น
นี่ที่เห็นอยู่โททีวีนี่ฮะ
ฮะ
นี่เลย
ฝักบัวนะมีย่างฝักบัว
ถูกป่ะเมีย
ฝักบัวเดี๋ยวเปลี่ยนใหม่ได้ฮะที่นี่น่าจะดีกว่าเปลี่ยนเลยเปลี่ยน
เออ อันนี้คือเอาไว้แจกใช่ไหมด้านใน
ใช่ข้างหน้าตรงนี้แจกหมดเลยขณะที่เราคุยกันเนี่ยนะคะเดี๋ยวให้ผู้ที่เป็นแฟนคลับฟังดีๆแล้วกันเพราะทั้งหมดที่เราคุยกันเดี๋ยวเราจะเอามาถาม
ครับ
อ๋อ
คำถาม จะมาถามคำถามฉะนั้นถ้าเกิดว่าคุณตอบได้เดี๋ยวคุณเอาของไปเรามีของแจกให้เมื่อกี้นี้ถามกับทางเซนเซนบอกว่า
ครับ
เซนกำลังแต่งบ้านเหรอ
ใช่ครับผม
แล้วคือมีสไตล์ในการแต่งบ้านแบบไหนอะตัว
คือตอนนี้อยากให้เป็นแบบ loft style มากแต่ก็ยากอยู่แล้วก็ดูแลยากด้วยอย่างเงี้ยแต่ก็พยายามทำเล็กๆน้อยๆอาจจะเป็นแบบข้างหลังบ้านหรือว่าหน้าบ้านอะไรเงี้ยฮะ
คำถามอยากรู้เกี่ยวกับน้องว่าอะไรสำคัญที่สุดสำหรับการจะซื้อสินค้าตกแต่งบ้านในเมื่อตอนนี้กำลังทำราคาคุณภาพบริการหลังการขายความสะดวกหรืออะไร
ก็ ต้องเป็น คุณภาพก่อนลำดับแรกคุณภาพแล้วก็เรื่องของราคารวมไปถึงบริการหลังการขายคือทุกอย่างมันต้องอยู่ในตรงนั้นอยู่แล้วครับทุกอย่างที่เราซื้อเพราะถ้าเกิดว่าซื้อมาปุ๊บคุณภาพดีแต่ถ้าเกิดว่าเราไปทำหักเองเขาก็มีบริการหลังการขายให้เราอีกเนี่ยครับ
นี่เลยพี่บอกเลย Global House
ครับ
ซื้อเนี่ยนะคุณภาพของทุกอย่างที่เราคัดเข้ามานี่ดีหมดราคาก็ถูกมากแถมบริการหลังการขายที่นี่เขาก็มีด้วยเช่นเดียวกันฉันจะถือว่าครบ
ครับผม อ่า ครบ
แคนบ้างดีกว่า
ครับผม
ถ้าเกิดสมมุติจะให้แต่งบ้าน
ถ้าเกิดแต่งบ้านนะฮะก็คือผมว่าสามารถถ้าเกิดจะให้แต่งจริงๆก็คงต้องเลือกอุปกรณ์เฟอร์นิเจอร์พร้อมๆกันเพราะว่ามันจะได้เข้าๆกันแล้วก็อย่างที่บอกเรื่องบริการผมว่าเรื่องบริการหลังการขายเนี่ยค่อนข้างสำคัญเพราะว่าบางทีเนี่ยเราต้องขนส่งหรือว่าเรื่องของถ้าเกิดไปถึงปุ๊บอุปกรณ์เกิดความเสียหายหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยฮะก็ต้องมีการบริการการขายที่ค่อนข้างดีถึงจะสำคัญมากๆครับผม
เห็นไหมเกี่ยวกับเรื่องการซื้อไม่ใช่ซื้อแล้วขาดเลยเนอะจะต้องมีการดูแลกันต่อเนื่องต่อไปเรื่อยๆฮัทบ้างล่ะครับ
ครับ
ถ้าสมมุติจะซื้อของแต่งบ้านอย่างเงี้ยอะไรสำคัญที่สุดสำหรับชีวิตความคิดฮัท
สำคัญที่สุดนะครับคนที่อยู่ด้วยครับ
พี่เลยเนาะ ไป คือเกี่ยวกับเรื่องนอกจากอยู่แล้วต้องอบอุ่นแล้วถ้าเกิดสมมติซื้อของแต่งบ้านอย่างเงี้ยค่ะอะไรที่แบบว่าให้ความสำคัญให้ความสนใจเป็นพิเศษ
ของแต่งบ้านนะครับก็พวกเฟอร์นิเจอร์อะไรพวกนี้ครับอย่างเช่นโต๊ะสวนหน้าบ้านหรือว่าในบ้านก็พวกทีวี
ค่ะ ค่ะ
เฟอร์นิเจอร์โซฟาอะไรพวกนี้ครับโคมไฟ
ควรจะมารวมกันอยู่ที่เดียวกันไหม
ควรจะรวมที่เดียวกันครับ
เพื่ออะไรคะ
เพื่อจะได้แบบว่าสะดวกไงครับเวลาแบบสมมติว่ามาที่ Global House ใช่ไหมครับ
โอ้ถูกต้องค่ะ
เราอยากจะสร้างบ้านสักหลังเนี่ย
ค่ะ
นอกจากอุปกรณ์ตกแต่งบ้านเฟอร์นิเจอร์แล้วเนี่ยเขายังมีพวกเขาเรียกว่าอะไรนะ อะไรอะที่เป็นแบบอย่างงู้นอะที่มันใหญ่ๆดูเป็นท่งเป็นท่อท่ออะไรอย่างเงี้ยฮะ
ค่ะ
ที่ดูดควัน
ไม่ใช่ <laughs> คือเหมือนพวกแบบว่าไม่ใช่แค่แบบ
ฮัทเมื่อเช้าตื่นเช้ามากใช่ป่ะ
ใช่ครับ
เมื่อคืนนอนน้อยใช่ไหม
ครับ
พี่ก็ว่างั้นนะ <laughs> ดูแบบนอนน้อยอะ
คือมาที่เนี่ยครับผมมาที่นี่คือได้เหมือนได้บ้านกลับไปหลังนึงเลย
ถูกต้องนะคะเพราะว่าเป็น
ครับผม
one stop service จริงๆครบเนอะเครื่องใช้ไฟฟ้าอุปกรณ์ตกแต่งบ้านมีครบหมดเลยเนอะนะคะ
เนี่ยมีหมดเลยเห็นไหมฮะ ครบเก้าอี้ ใช่ถูกต้องครับ
อ่ะแล้วตอนนี้สามหนุ่มมีผลงานอะไรที่จะให้เราได้ชมกันบ้างคะแคนค่ะ
เริ่มแข่งนะฮะตอนนี้เป็นผู้ประกาศข่าวอยู่ครับอยู่ทางช่องวัน
โอ้
HD เลยถ้าเกิดใครที่มีคูปองดิจิตอลทีวีดิจิตอลตอนนี้มีกันยังฮะที่ทางกสทช.แจกมาหรือไม่ใครที่ดูเคเบิลนะครับสามารถดูกันได้เลยถ้าเกิดเป็นของช่องดิจิตอลนะครับเปิดช่อง 31 จะเป็นช่องวัน HD ของทางแกรมมี่เลยแล้วก็ถ้าเกิดใครติดทีวีดาวเทียมเคเบิลทีวีอะไรอย่างเงี้ยช่อง 41 ครับตอนเที่ยงเปิดมาจะเจอเราอ่านข่าวให้ฟังอยู่ครับยังไงก็มาดู
ข่าวอะไร
ข่าวเขตบ้านการเมืองเลยฮะ
คือข่าวปกติคือเป็นผู้ประกาศข่าวเลยเหรอ
ใช่เป็นผู้ใช่ฮะข่าวเขตบ้านการเมืองเลย
หน้าไม่ให้ไหมหน้า
ไม่ธรรมดานะครับ
เฮ้ยหน้าให้หน้าให้หน้า
ให้นะพี่เออ
ได้ได้ได้
ให้ หน้าให้หล่อขนาดนี้
มองพี่อย่างนี้ได้ไง ครับผม
แล้วการเป็นผู้ประกาศจริงๆแล้วกับการที่เป็นเดอะสตาร์เป็นนักร้องอย่างเงี้ยค่ะแล้วได้ผันตัวเองไปเป็นผู้ประกาศยากง่ายยังไงฝึกนานไหม
ฝึกนานฮะเพราะว่ามันเหมือนคนละสายงานกันเลยแต่ว่าจริงๆแล้วสายงานก็คล้ายๆกันแหละครับแต่ว่าเปลี่ยนจากการที่เราร้องเพลงเป็นหลักก็คือเราจะต้องดูเหตุการณ์บ้านเมืองดูข่าวสารมากขึ้นแล้วก็การออกอักขระการพูดต้องชัดกว่าเดิมแล้วก็ใช้เวลาในการเสพข่าวเยอะๆมากขึ้นมันก็จะช่วยได้แต่ตอนนี้ก็เพิ่งเริ่มฮะยังไม่นานเท่าไหร่ยังไงก็
ทำมานานแค่ไหนแล้วจ๊ะ
ประมาณ2 เดือนกว่าๆครับยังไงอยากรู้เป็นยังไงต้องเปิดดูช่องวันตอนเที่ยง
คืนนี้มีไหมครับคืนนี้
คืนนี้ไม่มีครับ
เขาอ่านกลางวัน
อ๋อ
ครับ
<laughs> เขาพูดอยู่เมื่อกี้เขาอ่านกลางวัน
กลางคืนก็มีกลางคืนก็อ่าน
กลางคืนก็มีฮะแต่ว่าหลักๆจะเป็นตอนเที่ยงทุกวันเที่ยงตรงครับ
กลางคืนก็มี ตอนเที่ยงเที่ยงวันช่องอะไรนะ
วัน HD ครับ 31ครับผม้ลองเปิดดู
One HD โอ สามารถเปิดเข้าไปชมกันได้นะแล้วผลงานเพลงล่ะจ๊ะ
ผลงานเพลงตอนนี้ยังไม่มีฮะยังไม่มีครับ
ยังไม่มีผันตัวไปเป็นผู้ประกาศตอนนี้แล้วมีละครอะไรเราจะได้ดูไหม
ละครมีน่าจะได้ดูปีหน้าครับผมเป็นละครของทาง
ปีหน้านี่อีกไม่กี่วันนะ
ปีหน้าอาจจะกลางปีครับอาจจะกลางปีหน้านะครับก็เป็นละครของช่อง
ค่ะ
GMM Channel ก็คือเป็นช่องแกรมมี่เหมือนกันแต่ว่าเป็นอีกช่องหนึ่งนะครับช่อง
ค่ะ
25 ก็ชื่อเรื่องว่าผีเพลงนักเลงพระ
อีกทีสิ
ผีเพลงนักเลงพระ
ผีเพลงนักเลงพระนะคะ
นักเลงพระ เป็นละคร comedy ครับมีผีด้วยมีเพลงลูกทุ่งเข้ามาด้วยมันผสมผสานกัน
เล่นกับใครเล่นกับใคร
ในเรื่องก็มีพี่ไผ่พงศธรนะฮะพี่เอิร์นเดอะสตาร์มีน้องเจมส์ชินกฤชมีเยอะมากครับหลายคนพี่ก้องชวนชื่นอาจารย์โกไข่ก็คือรวมตัวศิลปินหลายคนมาเล่นละครเหมือนกันครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
พี่แล้วพี่เล่นเป็นผีหรือพระครับผีหรือพระครับ
เล่นเป็นเพลง
มีให้เลือกสองอย่างเองเหรอ
เล่นเป็นเพลงนะคะ
ฮะ
อ่ะติดตามให้ได้ผีเพลงนักเลงพระนะ
ครับติดตาม ครับ
ครับ
จ๊ะ
ผม
ผม
มาเซนมั่ง
ครับผมก็ตอนนี้มีทางช่อง 1SD เหมือนกันครับผมมีละครเรื่องดอกโศกลีลานอยู่ยังไม่จบใช่ไหมฮะ ใช่ไหมครับ ตอนนี้ rerun อยู่ rerun อยู่นะครับผมดอกโศกถ้าใครที่เคยดูก็ตอนนี้เป็น rerun ก็เข้าไปดูกันได้นะครับ แล้วก็สามารถติดตามเซนได้เป็น VJ เซนอยู่ช่อง GMM Music นะครับผมในการ Music Request ครับ
อ๋อกี่โมงอะไรยังไง
4โมงเย็นถึง6โมงเย็นครับผมทุกวันจันทร์ถึงศุกร์ฮะแต่ก็จะมี
ทุกวัน
VJ หลายๆคนสลับกันไปเรื่อยๆ
ค่ะก็เปิดเข้าไปช่องนั้นจะได้ฟังเพลงเพราะๆพร้อมกับเห็นหน้าของ VJ สวยๆหล่อๆเต็มไปหมดเลย
ใช่แล้วครับ ถูกต้องฮะ
นะจ๊ะช่องอะไรนะอีกทีสิ
ช่อง GMM Music ครับผม
GMM Music เปิดเข้าไปชมกันได้ฮัทละจ๊ะ
ครับผม
ทำอะไรบ้างตอนนี้
ก็วันนี้ครับ
ไม่ใช่วันนี้ <laughs> เอางานที่มี
งานครับตอนนี้ก็ เป็นพิธีกรครับ
อ่า
อยู่ช่องเคเบิลนะครับ
ครับ
ค่ะ
ช่องดิจิตอลช่อง 15โลก้านะครับรายการตรอกข่าวสารนะครับผมเวลาประมาณ4
ค่ะ
ทุ่มถึง5 ทุ่มครับ
มันเป็นรายการเกี่ยวกับอะไรอ่ะ
รายการเหมือนพี่แคนนี่แหละแต่พี่แคนจะเป็นทางการหน่อย
ค่ะ
ของผมจะเป็นแบบในแนวแบบว่าแบบเฮฮาปาร์ตี้
พี่ก็ว่างั้นล่ะ
อย่างเงี้ย
คงทางการไม่ค่อยไหวอ่ะ
เฮฮาปาร์ตี้
ล่าเริงดีกว่าให้มันเป็นตัวของตัวเราแล้วรายการชื่ออะไรนะ
ใช่ร่าเริง ถูกต้อง ตรอกข่าวสารครับผม4 ทุ่มถึง5 ทุ่มคน
เกาะหรือตร
ตรอก
อก
ข่าว
ข่าวสาร
สาร นะฮะก็ทำแล้วแต่ว่าวันไหนครับอังคารพุธพุธพฤหัสอะไรเงี้ยแล้วแต่ก็
ดูรายการแกไม่ค่อยน่าดูอะทำแล้วแต่ว่าวันไหน คือฉันก็ไม่รู้หมายความว่าไงคือรายการแบบเขามีทุกวันไหมรายการอะ
มีจันทร์ถึงศุกร์
จันทร์ถึงศุกร์แล้วเธอล่ะ
ผมทำ2 วัน
วันไหนล่ะ
ไม่อังคารพุธไม่ก็พุธพฤหัสไม่อังคารพฤหัสนะฮะสักวันหนึ่ง ยังไงติดตามได้
ฉันว่านะ
เปิดดูทุกวันไงถึงจะเจอ
นี่พี่ว่าพี่คุยกับเขารู้เรื่องสุดแล้วอะ จริงคุยกันมา3 รอบแล้วฉันนับถือผู้จัดการเธอมากเลยพูดกับเขารู้เรื่องเหรอคะ
เนี่ยผู้จัดการ
อ้าวไม่รู้
ครับ นะฮะ
อ๋อเหรอคือจันทร์ถึงศุกร์รายการนี้มันมีกี่โมงนะ
ถูกต้องครับ 4 ทุ่มถึง5 ทุ่มครับ
4 ทุ่มถึง5 ทุ่มมีทุกวันพิธีกรมีหลายคน
ใช่แล้วก็สับเปลี่ยนกันไป
พิธีกรมีหลายคนฮัทเนี่ยจะโผล่มาวันอังคารมั่ง
พุธบ้าง
พุธมั่ง
พฤหัสบ้าง
พฤหัสมั่ง
วันไหนไม่โผล่ก็ไม่ทำ
รู้แล้ว
นะครับ
รายการสดป่ะ
รายการสดครับ
อ๋อก็คือได้แล้วแต่คิวใช่ไหมแล้วแต่คิวก็ติดตามกันได้ช่องอะไรนะ
ใช่ ช่องโลก้าครับ ช่องโลก้า15ช่อง15
ช่อง 15 ของ
ช่อง 15
ดิจิตอลแต่ถ้าเคเบิลช่อง 25
ดิจิตอลทีวี ครับ
อ่า
ครับแล้วก็มี
อะไรอีก
เห็นก็มีละครเพิ่ง rerun ไปเหมือนกันเรื่องดงดอกงิ้วช่อง 8
รีรันจบไปแล้วหรือยัง
จบไปแล้ว
แล้วพูดทำไม
ไม่เขามาทำใหม่ไง
ใช่กลับมาดูใหม่เผื่อหลายๆคนไม่ได้ดู
ใช่เหมือนดอกโศกใช่ไหม
ใช่ใช่
ไม่ดอกโศกเขาออนอยู่ ก็พูดได้ถูกป่ะ
ไม่ rerun เหมือนกัน
กลับมา rerun ใช่กลับมา
อ๋อ
rerun เหมือนกัน
ตอนนี้ฉายอยู่
rerun ฉายอยู่ครับ
ใช่ใช่
อ๋อที่ไหนคะที่ไหน
ช่อง8ผมไม่รู้ว่าฉายวันไหนครับ ลองไปดูกันแล้วกันครับ
ใครก็ได้ช่วยฉันด้วย ช่อง 8แต่ฉายวันไหนไม่รู้
ครับแล้วก็ ถูกต้อง
ดอกโศกฉายวันไหนนะ
อ๋อติดตามได้ฮะตามตาราง
น่ารักชอบฉันชอบมากเลยแก๊งเนี้ย
แล้วก็มีละคร
เข้าไปที่ IG ไง IG 1HD Thailand
IG อะไรนะ
เข้าไปที่ 1HD Thailand ครับ HD Thailand เขาจะมีตารางของรายการทั้งหมดแต่ละวันให้ดูง่ายๆเลยก็เข้าไปที่
1HD Thailand
IG 1HD Thailand ครับ
โอเค
แล้วก็มีละครครับตอนนี้
นี่ยังไม่จบอีกเหรอ
อันนี้ไม่ใช่รีรันอันนี้ออนอยู่
อ๋ออันนี้ออนเลยนะ
ละครเรื่องซาลังเฮรักหมดใจ นะครับไปถ่ายที่เกาหลีเลยครับเรื่องนี้ถูกต้อง
จริงเหรอ โอ้
ใช่
ถ่ายจบยัง
ถ่ายยังไม่เสร็จครับตอนนี้ถ่ายประมาณ 70% ตอนนี้ก็ on air อยู่วันนี้รู้สึกจะช่องไทยทีวีครับ
รอ ก็คือถ่ายไปออนไป
ใช่ครับถูกต้อง
นะชื่อเรื่องว่า
ซาลังเฮรักหมดใจ
สละเฮรักหมดใจออนทาง
ครับผม on ทางช่องไทยทีวีครับ
ไทยทีวีนะคะ
ช่อง 17
อย่าเยอะเดี๋ยวเขาจำกันไม่ได้แล้วเนี่ย
นะฮะ วันนี้ก็มี
เริ่มจะจำกันไม่ได้วันนี้ก็มีเหรอ
วันนี้ก็มีตอนที่5นะวันนี้
ช่
เวลาก็ประมาณ
อง17ใช่ไหมคะ
หนึ่งทุ่มสิบห้า ครับ วันนี้ครับถ้าอยากดูย้อนหลังก็ดูทาง
โอเค
YouTube ได้นะฮะ
ชื่อเรื่องว่าซาลาเฮ
ซาลังเฮรักหมดใจ
รักหมดใจโอ้โหผลงานเยอะจบยังเนี่ย
นะครับ ยังครับยัง
นี่เหรอ
แล้วก็
เยอะมากคือเพื่อนยืนแบบว่าเฮ้ย
มีอะไรกัน
มีอะไรอีกอะมา
อ๋อปีหน้าครับมีภาพยนตร์เรื่องใหม่
เหรอ
ของสหมงคลฟิล์มครับ
ถ่ายยัง
ยังครับตอนนี้อยู่ในช่วงของการซ้อม
อ๋อเรื่องอะไรคะ
บอกไม่ได้ครับโอ้โหเป็นความลับมากนะเรื่องนี้
แล้วแกจะพูดทำไมวะ
ไม่เขาบอกว่าอย่าฮัทอย่าเพิ่งบอกนะฮัท
นี่แกบอกออกมาครึ่งนึงแล้ว แม่เอาล่ะเรามีอีกไหมเดี๋ยวจะหาว่าบอกไม่ครบ
ครับ
พอแล้ว
พอแล้วมั้ง
พอแล้ว
พอแล้ว
เดี๋ยวเจอกันครั้งหน้าค่อยมาบอกใหม่เพราะว่าวันนี้เนี่ยข้างล่างเนี่ยเขาโปรแกรมไปเยอะมากเลยแต่เขาไม่รู้ว่าเขาจะตอบคำถามได้ไหม
ครับ
เราจะมีของที่ระลึกมอบให้นะคะโดยเป็นอันนี้ละกันเนาะ